เอาไปคืนเอง
ได้เลย เลาะออกเลย พี่กับน้อง พี่กับน้อง ไม่อะไร
เริ่มแล้วตอนนี้
สวัสดีค่ะ
โดยการมีส่วนร่วม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดก๊าซคาร์บอนในทุกกิจกรรมของชีวิต
เดี๋ยวพ่อกินยากับกล้วยหลังอาหารนะคะ
ด้วยนวัตกรรม Smart Energy เพื่อก้าวสู่สังคมคาร์บอนฟรีสดใสให้เกิดขึ้นจริง
กินอีกชุดหนึ่งเหรอ
ใช่
เพื่อโลกที่น่าอยู่ของทุกคน
กินครั้งเดียว
กินทีเดียวเลย
นะ
พลังงาน
กินทีเดียวเลย
เพื่อสังคมไร้คาร์บอน
กินเยอะ
กินหลายเม็ดนะทีเดียวเลย
ๆเออ กินน้อย น้อย
จ้าจ้ะ
เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีท่านผู้ชม ฝากมาจากบริษัทแอดวานซ์เอเนจีจำกัดมหาชนผู้ผลิตแก๊สหุงต้มทีพี
ไฟแรงเต็มแม็กซ์ค่ะ
ฝากทีพี
อลูแม็กซ์ใหม่ ต้มอลูมิเนียมขนาด สิบสองจุดห้า กิโลกรัมค่ะ
และ
ตุ๊กตาถังแก๊สพีทีมาให้คุณผู้ชมรายการเรื่องเล่าเช้านี้จำนวนสิบรางวัลนะคะ ค่ะ
จริงเหรอ
มูลค่ารางวัลละ สามพันสี่ร้อยยี่สิบหก บาท
ย้ำอีกทีเลยถังแก๊สหุงต้มในถังแก๊สหุงต้มในถังอลูมิเนียมขนาด
สวัสดีค่ะขอบคุณที่เข้าจอเข้าใจให้นะคะ
พร้อมตุ๊กตา
สี่ร้อยแปดสิบสองใจ
สิบ
ขอบคุณค่ะ
สามพันสี่ร้อย
ขอบคุณคุณใบหม่อนรักพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มและกุหลาบมานะคะ
อ่างพี ที อโรแมกเนี่ย ผลิตที่นี่
ด้วยวัสดุอลูมิเนียมชิ้นเดียวไม่เป็นสนิมไร้รอยต่อน้ำหนักเบาค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ก๊าซหุงต้มพีทีทุกถังผ่านการรับรองมาตรฐานมอก
ขอบคุณร้อยยี่สิบสามท่านนะคะที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ
กล่องรถนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ลอยเช็คล็อกป้องกันก๊าซรั่วไหลแล้วก็มีระบบ
กินไม่กลางอ่ะ
คิว อาร์ Code เช็คข้อมูลถังค่ะ
อืม
ท่านผู้ชมที่สนใจกรุณาติดต่อ
กินกลางอ่ะ
กินอะไร
ถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะ
ฮะ
ศูนย์สอง
เดี๋ยวมีอีก
ศูนย์สามสอง แปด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  ค่ะ หรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
เดี๋ยวมีอีก
พี ที Max Gas นะคะ
เพราะฉะนั้น
<laughs>
สิบท่านใช่ไหม
พ่อถาม
มูลค่าท่านละ สามพันสี่ร้อยยี่สิบหกบาทเป็นถังแก๊สหุงต้ม
พ่อถามว่ามี มีอะไรกินอีก
แก๊สหุงต้มในถังอลูมิเนียม พี ที อลูแม็ก บวกกับตุ๊กตาถังแก๊สสิบท่าน วงเล็บอะไรดี วงเล็บว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะผมจะพูดต่อจากนี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือใครอยากจะวงเล็บว่าบัตรคนจน
กินน้ำเสร็จยัง
เพื่อเสร็จแล้ว
เอามาก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
ได้ทั้งสองอัน เราเลือก
อีก
เดี๋ยวจะเลือกข้อความที่โดนใจขึ้นมาสิบท่าน มอบให้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเก้าสิบต้นคำถามอลูมิเนียม
เอายกไปส่งเลย และเราว่ากันต่อบัตรคนจนท่านผู้ชม
กำลัง เมื่อกี้กินเม็ดแรกไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมีอีก
ได้ทราบจากทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจุลพันธ์วิวัฒน์ว่าเร็วๆนี้
นะเดี๋ยวแป๊บนึง
จะมีการประชุมคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการ
แม่สี่ห้า
แม่อยู่หลังบ้าน
เพื่อเศรษฐกิจแห่งชาติค่ะ
อืม
เพื่อหารือถึงแนวทางการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่
เดี๋ยววันนี้มียาขับปัสสาวะด้วยนะ
หลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้ทบทวนข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ทุกๆสองปีนะคะ
เมื่อวานไม่ได้กิน โอเคนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงสวัสดีค่ะ
เพื่อเตรียมพร้อมที่จะเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ช่วงต้นปีที่จะถึงนี้ และจากนั้นคัดกรองสิทธิ์ให้ได้คนที่ได้สิทธิ์ทั้งหมด ให้เสร็จภายในสามสิบเอ็ดมีนาคมปีหน้า นั่นแปลว่าอะไร ต้นปีหกแปดก็นับตั้งแต่มกราเริ่มเปิดลงทะเบียนยังไม่บอกวันใช่ไหม และ
คัดกรองสิทธิ์ให้เสร็จภายในสามสิบเอ็ดมีนาปีหน้าค่ะ
ท่านผู้ชมอย่าไปสับสนกับกรณีการลงทะเบียนหนึ่งหมื่นบาท
ก็ชูสองนิ้ว
ในกลุ่มต่อไปถ้าไม่ใช่กลุ่มไม่ปอบาง
นี่อย่างเงี้ยชูสองนิ้วอย่างเงี้ย
เฟสสอง
ที่ไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนอันนี้จะลงทะเบียนเดือนหน้า
ข้างเนี้ยข้างเนี้ยเอ๊ะข้างนี้เอ๊ะ
พฤศจิกายนค่ะ
อันนี้คนละส่วนเอาเป็นว่าเงื่อนไข คุณจุลพันธ์บอกนะครับท่านผู้ชม จะต้องลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์กันใหม่ทุกคน
ทั้งคนเก่าที่ได้สิทธิ์อยู่แล้วประมาณ สิบสามจุดห้า ล้านคน
และ
คนใหม่ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนค่ะ
เพื่อ
คัดกรองให้คนที่มีคุณสมบัติครบถ้วนเท่านั้นที่จะได้สิทธิสวัสดิการ
โดยที่
หลักเกณฑ์การคัดกรองสิทธิ์เดี๋ยวจะสรุปในเร็วๆนี้นะคะคือจะต้องดูทั้งในส่วนของรายได้แต่ว่าจะเป็นแสนบาทต่อปีเท่าเดิมหรือจะปรับเป็นเท่าไหร่อันนี้รัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์บอกต้องพิจารณากันก่อนค่ะรวมถึงเกณฑ์ที่ผ่านมาที่ใช้พิสูจน์ฐานะความยากจนเนี่ยยังได้จริงไหมเช่นการถือครองที่ดิน